อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆก็คลิปนี้นะครับ ผมจะพามา ซ่อมนะครับผมเป็นเครื่องปั่น ยี่ห้ออะไรนะ
หม้อ Philips
Philips นะครับผมเป็นเครื่องปั่น Philips อ่าหน้าตาโดยรวมนี้ นี่ตัวนี้เลย นี่นะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะไม่ซ่อมนะครับ แต่จะให้ผู้ช่วยเป็นคนทำเหมือนเรียนเรียนรู้นะครับ เรียนรู้ อันนี้จะเป็นเครื่องแรกของเขานะครับ ยังไม่เคยจับเครื่องปั่นเลยอ่า วันนี้ได้เครื่องปั่นเข้ามา ให้ลองนะครับผม ก็จะสอนไปทีละ step ว่าเป็นยังไง แต่ละ step เป็นยังไง อันนี้เปิดฝาหน้าก็ออกมา อ่า แล้วก็ยัดเข้าไป อ่า โอเค อ่า หันมาทางตัว หันสวิตช์ไปหาตัว อ่าอืมให้มันตรงล็อก อ่า หมุนให้เข้าก่อน หมุนคอให้เข้า มันจะมีล็อกมัน จับไว้แน่นๆอืม อ่าเสียบปลั๊ก อ่า step แรกเราจะเสียบปลั๊กดูก่อนนะครับ เพราะว่าลูกค้าบอกไม่ติด เราก็จะลองก่อนว่าไม่ติดเพราะอะไร อ่ากดเปิด กดเปิดปุ่มเปิดมันก็จะมีนี่นะครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ
นี่
ศูนย์สามไม่ติด อ๋อ หมุนนะครับ หมุน ดูใบดูใบนะครับ อ่าอาการนี้หมุนนะครับ โอเค ถอด ถอดถ้วยออก อ่า มาทางนี้ถูกแล้ว อืม
ได้
อ่าถือ โอเค เช็คตัวถ้วยนะครับ อันนี้เช็คตัวถ้วย มา อ่า เช็คตัวถ้วย ว่าฝืดไหม เราจะมาเช็คตัวนี้นะครับว่าฝืดหรือเปล่า ก็ผมลองหมุนดูแล้วไม่ฝืดไม่ติดไม่ขัดนะครับผม แต่มอเตอร์เหมือนจะสตาร์ทนะครับเมื่อกี้ O-ring อ่าอันนี้ O-ring แตก เป็น O-ring กันซึม ไม่รู้ว่ากันซึมหรือใส่ไว้ทำไม อ๋อใส่ไว้ล็อกนะครับ ตัวนี้มอเตอร์ตรงนี้ก็ไม่ฝืดนะครับผม งั้นก็แสดงว่าน่าจะมีปัญหาที่ตัวสวิตช์นะครับ เดี๋ยวเราจะลองต่อแบบไม่ไม่มีถ้วยดู ก็สวิตช์ลองจะเป็นตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหมผู้ช่วยดู นี่นะครับขาวๆวิธีการนะครับผมหาไขควงแบน หรือหาอะไรก็ได้ ที่สามารถแย่เข้าไปตรงนี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวหาก่อน อ่าเนี่ยของผมจะใช้ตัวงัดนะครับ อืมแย่เข้าไปตาม เพราะบางบางที่บางตัวนะครับ สวิตช์ตรงนี้มันเสีย นี่ลักษณะนี้นะครับแย่เข้าไปเลย ให้มันวิ่งออก นี่นะครับ กดเข้าไป ปั๊บปั๊บ ตรงนี้มันจะเป็นสวิตช์นะครับ เป็นเหมือนสวิตช์ไว้เปิดเครื่อง อ่า คราวนี้เสียบปลั๊ก
เปิดเหรอ
อืมอ่าลองกดเบอร์ดู นี่เห็นไหมครับ กดดิปุ่มนั้นไหมกดค้างไปเลย
อืม
อ่าโอเค นี่ แบบนี้สวิตช์เสียนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการรื้อเพื่อทำการเปลี่ยนสวิตช์กันนะครับอ่าคว่ำมาครับ อืมแล้วก็มันจะมีน็อตนะครับสี่ตัวหนึ่งตัวนี้ต้องใช้ไขควงยาวนะครับแย่ลงไปหนึ่งสอง สามสี่นะครับผมตรงนี้ ดูแล้วน่าจะไม่มีน็อตนะครับ เดี๋ยวลองแกะดู ตรงนั้นไม่ต้องลองแกะดู
ไม่ได้แล้ว
เพราะบางทีเผื่อมันมีแอบแฝงน็อตฝังอยู่
ไม่รู้ไม่ขึ้น ไม่ออก
โอเคไม่มีน็อตครับ สรุปน็อตสี่ตัว ตอนนี้ใช้ไขควงยาวนะครับเปิดน็อตตัวในก่อน แล้วก็ยกตัวนี้ออก
ได้ไหมไปติดน็อตอีกตัวหนึ่งไหม ลองดูสิ
ดูนะครับผมสังเกตเหมือนมันมีร่อง สังเกตนะครับนี่นี่เห็นไหมครับ มันมีร่องสองมุม น่าจะเป็นร่องให้งัดนะครับแต่เดี๋ยวดูรอบๆก่อนสังเกตรอบๆนะครับผม ไม่มี ก็พอยกอ่านี่เห็นเห็นเห็นร่องนะครับผม นี่ครับสองร่องสองรู นี่นะครับกับตรงนี้ นี่ ก็น่าจะงัดจากด้านหน้านะครับผม ก็ต้องใช้ตัวแบน อ่านี่แย่เข้าไปแบบนี้แล้วก็งัดออก ที่จะดึง
นี่เหรอ
อืม
ไม่ได้ เข้ามาถึง
ยกแล้วก็ดึงไปด้านหน้า ยกด้านหน้าขึ้นอ่านี่เห็นไหมครับ มันจะมีตัวล็อกนี่แบนใหญ่ๆ ก็คือยกข้างหน้าขึ้นแล้วก็สไลด์ไปด้านหน้าแล้วก็ยกออกนะครับ อ่าเรามาตรวจสอบดู
เหมือนใหม่เลย
ตัวมอเตอร์กับตัวฐานก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงมั่ง อ่าสีดำๆด้านในนะครับผมตัวฐาน ไม่รู้ในนี้มองเห็นไหม ก็เหลือเยอะอยู่นะครับผมเหมือนเหลือเยอะอยู่ก็ตัวตัวที่เราจะเช็คก็คือนี่ ตัวสวิตช์ที่อยู่ด้านในนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้น่าจะต้องเป็นผมถอดนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะถอดให้ดู อ่านี่แกะวิธีการแกะนะครับ นี่ งัดด้านหน้านะครับผม มันจะเป็นกิ๊บนะครับ นี่ ตรงนี้ หาอะไรก็ได้ที่บางๆแย่เข้าไปแล้วก็งัดออกงัดออกนะครับผมอ่าแล้วพวกนี้มันจะก็จะขึ้นตาม พอแงะออกมาแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้ นี่ เต็มเลยครับ ทั้งไข่จิ้งจกทั้งแมงสาบนะครับ ก็ตัวที่เราจะเช็คนี่ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวสวิตช์นะครับ ตรงนี้เลยเนี่ยเรียงเบอร์เลยหนึ่งสองสามเนี่ย เราจะมาเช็คกันนะครับผม อันดับแรกนะครับ เรายกมาเพื่อที่จะต่อตรงดูก่อนนะครับ ต่อตรงดูว่า มันทำงานไหม ก็ งัดออกด้านหน้านะครับ มันมันจะมีตัวล็อกอยู่นี่ตรงนี้นะครับผม ถ้าจะงัดสวิตช์ออก ไม่รู้แสงมันเยอะไปไหมนะครับ อืม ไม่ออกไม่ออก อ่า นี่ ออกมาแล้วตัวสวิตช์ อันนี้จะเป็นสายหลักนะครับผม ที่มาจากสวิตช์กดด้านข้างนะครับ ก็ ตัวสวิตช์กดด้านข้าง ของเขาจะเป็นแบบสวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับ ยกออกเลยแล้วกัน นี่ จำให้ได้นะครับ อะไรอยู่ตรงไหน งัดออกมา โอ้ติดแน่นเหมือนกัน อ่า นี่ เห็นไหมครับ ตัวปุ่มกดเขาจะอยู่ด้านบนนะครับ ไว้สำหรับกดติดมาอย่างนี้ นี่นะครับ อยู่ด้านบน จะได้จำไว้ตอนใส่ จะได้ดูคลิปเก่าๆไว้ที่ถ่ายไว้นะครับ อ่า ก็ยกออกมา นี่ อ่า เส้นหนึ่งนี่ มันจะต่อเข้าไปที่ มอเตอร์นะครับ นี่ เห็นนี่ไหมครับ นี่เห็นปลายไหมไหมครับ เหมือนจะต่อเข้าไม่สุดนะครับ เหมือนจะต่อเข้าไม่สุดด้วย เดี๋ยวเราลองใส่เข้าไปใหม่ดู เผื่อมันจะได้ ง้างตัวล็อกออกมานะครับ ไม่รู้เห็นไหมนะครับ ง้างตัวล็อกนี่ตรงนี้นะครับ ง้างออกมา เพื่อที่จะให้มันล็อกกับตัว ปลั๊กเราได้ อ่า แล้วก็เสียบเข้าไป ถูกทางไหมอ่า ไม่ถูกทางด้วยนะครับ ผิดทาง เอาออกนะผมใส่ทางใหม่ เมื่อกี้ก็วางลองดูแล้วนะครับ เทียบแล้วนะครับ ดันใส่ผิดอีก อันนี้จากที่จะให้ผู้ช่วยลองได้เป็น ลองเอง นะครับ ผู้ช่วยนั่งยิ้ม
อืม
สบายเลย
ไม่สบายเลย
ไม่ต้องทำ
ไม่สบายอะไรถือกล้องไงถ่ายวิดีโอไม่สบาย
<laughs> โอ้ยแทงนิ้ว ง้างตัวนี้ออกมาคืนนะครับผม ตัวล็อก เทียบใหม่ เป็นรูล่าง แก๊กหน่อยใส่เข้าไปแก๊ก แล้วก็เสียบเข้าไป อ่า ผมจะถอดปลั๊กตรงนี้เลยนะครับ โอ้ แน่นดีมาก มันแน่นนะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้ยางนะครับ มัดเอาไว้ดีกว่า แทนการกดนะครับ ก็ถ้าใครถอดได้นะครับ ก็ถอดไปเสียบที่ตัวสวิตช์เลย ใส่สวิตช์ ปรับปรับความเร็วนะครับ อ่า อ่า ผมก็จะเสียบไว้อย่างนี้เลยเฮ้ย ต่อไว้อย่างนี้ มัดไว้อย่างนี้ อ่า <laughs> สายนี้เป็นสายที่มาจากปลั๊กไฟนะครับผม ถ้าใครถอดได้ก็ถอดแล้วก็มาเสียบตรงนี้ได้เลยเพื่อลองนะครับ แต่นี่ผมไม่ได้ถอดเพราะว่ามันถอดไม่ได้นะครับ พอเราใส่เข้าไปแล้วก็ มาเช็คดูว่าเข้าไหม อ่า สวิตช์เข้าทำงานแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะมาเช็คสวิตช์นะครับผมว่า สวิตช์ที่เราต่อน่ะมันทำงานไหมนะครับ ก็ เริ่มจากการดูขั้วมอเตอร์ก่อน ขั้วมอเตอร์ สีดำ แดงขาว จะได้ไม่เกะกะ
ไปกับตัวเอง
โอเค ฐานฐาน เดี๋ยวขอใส่ฐานรองมอเตอร์ก่อนนะครับ กันใส่ อ่านี่ แล้วเราลองจะได้ไม่สาย โอเคอ่าผมจะเสียบปลั๊กนะครับ เพื่อลอง เปิดสวิตช์ครับผมลองเบอร์ศูนย์หนึ่ง อ่าหนึ่งใช้ได้สอง สาม สี่ ห้า โอเคสรุปใช้ได้นะครับ รู้ไหมปัญหาที่เกิดเมื่อกี้เกิดจากอะไร ที่ทำให้ไม่หมุน
เอ๊ะเดี๋ยวนะรวมอ่ะปักอ่ะที่อันไม่ลุก
อืมปลั๊ก ก็คือปัญหามาจากปลั๊กตัวนี้นะครับนี่ มันหลวมนะครับไอตัวปลั๊กที่ มันมีรอยไหม้นะครับผมน่าจะตอนตอนที่เขาเสียบแล้วมันหลุดออกนะครับผมไอตัวกิ๊บล็อกที่ผมง้างออกมานะครับที่เป็นเหล็กที่ผมง้างออกมา มันน่าจะหลุดออกมันทำให้เวลาเราเสียบเข้าไปแล้วมันไม่สุด มันก็เลยเกิดความร้อนแล้วก็ไหม้ปลายตอนนี้เราก็ดันให้มันสุดนะครับผมแล้วก็เสียบเข้าไปคืน อ่าก็เป็นอันเสร็จเดี๋ยวจะประกอบเข้าคืนนะครับผมสรุปตัวนี้นะครับผมไม่มีค่าอะไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นค่าวิชาไปนะครับผมค่าถอด แล้วพวกนี้ก็นี่เช็ดทำความสะอาดนะครับ ก็เดี๋ยว ทำความสะอาดเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ขั้นตอนการประกอบมีอะไรมั่ง ไม่รู้ว่าจะจำได้ไหมนะครับ ต่อไปก็จะมาประกอบนะครับผม ก็เริ่มจากการแกะยางที่มัดไว้ ปั๊บนี่สวิตช์จะเป็นแบบกดติดปล่อยดับ อ่าก็ใส่เข้าไปในร่อง ขีดอยู่ข้างบนนะครับผมตอนถอดคือขีดอยู่ข้างบนก็ใส่เข้าไปแล้วก็กดลงไป นี่ ตัวสวิตช์นะครับ แบบนี้นะครับ แย่เข้ามาข้างใต้นะครับนี่แล้วก็ใส่เข้าไปลักษณะนี้ แล้วก็วาง มันจะมีล็อกนะครับผมก็วางเข้าไป กดให้เข้านี่นะเข้าแล้วตอนนี้ ที่กดใช้งานได้นะครับนี่ โอเคแล้วก็ แล้วก็ตัวกดนะครับผมที่ผมบอกนี่นะครับ ก็มีสปริงด้วยนะครับ อยู่ทางนี้ ใส่เข้าไปตรงนี้ นี่ลักษณะนี้ ก็เวลากดก็จะกดลงนี้นี่ครับผมเวลาเราใส่เข้าไป โอเค ฝาปิด นะครับตรงนี้ไม่มีน็อตนะครับ ด้านหน้าไม่มีน็อตเลย แล้วก็ใส่มันจะมีร่องนะครับนี่ ร่องนี้ดันฝั่งนี้ก็มีร่องเนี่ยร่องนี้นะครับผม ถ้าใส่ไม่เข้ามันจะเอียงนะครับ ก็ใส่ให้ตรงร่องก่อน อ่า ซ่อมครับเครื่องปั่น อ่ามาต่อนะครับผมพอดีเมื่อกี้ลูกค้าเข้านะครับเอาตังค์มาจ่ายนะครับ อ่าตอนนี้ก็ประกบใส่เข้าคืนเหมือนเดิมนะครับผมก็ด้านหลังเมื่อกี้ที่ถอด นี่นะครับผม ทำไมต้องใส่เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่คืนนะครับแล้วเราลองมอเตอร์เนี่ยมันจะสั่นอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันจะสั่นอย่างนี้ ลองเพราะว่ามันมีตัวล็อกมันทำให้มัน แน่นนะครับผมอ้าวมีในนี้มีอีกนะครับผม รู้สึกว่าเยอะมาก แปลงแปลง เมื่อกี้บอกว่าไม่มีค่าอะไหล่เจอแล้วนะครับค่าอะไหล่หนึ่งตัว ค่าอะไหล่ไม่ถึงสิบบาทนะครับ เป็นโอลิงกันสั่นนะครับกันกระแทกกันเสียงกันได้หลายอย่างนะครับโอลิงตรงนี้เดี๋ยวบอกว่าตัวไหน อ่าแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้ กดนะครับให้เข้าเรียบร้อย แล้วก็ขันน็อต สี่ตัว อ่าที่จริงน็อตตัวนี้ ขันก่อนก็ได้ครับก่อนปิดฝา ขันน็อตเข้าไป อันนี้ที่ใช้ไขควงเพราะว่าตัวผู้ช่วยนะครับถนัดไขควงนะครับแต่ถ้าเป็นผมผมจะถนัดสว่านนะครับ ใช้สว่านยิง ของผู้ช่วยเขายังไม่คล่องเท่าไหร่ก็ฝึกไปเดี๋ยวก็เก่งนะครับ อันนี้ไม่ถึงต้องใช้ตัวยาว อ่า อ่าเรียบร้อยเช็คความแน่น ตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับว่าประกบเข้าสนิทดีไหมนะครับ เผื่อมันนูนขึ้นมานี่รอยนี้ อ่าโอเคแล้วก็เก็บสายนะครับ เก็บสายออกมานี่ลักษณะนี้เป็นสายไว้ใช้งาน อ่านี่เห็น เห็นอะไรไหมครับ ถ้าแบบนี้เราก็พันให้ลูกค้าไปเลยเพราะว่ามันมีที่รอยลูกค้าพันมาอยู่นะครับ อันนี้หนูกัดเห็นไหมครับเดี๋ยวเราจะแกะแล้วก็พันทิปพันสายให้นะครับ
ไม่โฟกัส
มันมีตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมเมื่อกี้
อันนี้ไม่ได้ดู
อ่านี่นะครับ อันนี้ที่ลูกค้าพันมาเราจะแกะ
ไม่โฟกัสต้องนิ่งๆก่อน
แกะแล้วก็เดี๋ยวพันเทปพันสายใหม่นะครับ มาดูที่ ตัวเครื่องนะครับผมใส่รองนะครับ ครับนี่ล็อกเสียบปลั๊กนะครับ สังเกตตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่โอลิงนะครับ เวลาหมุนมันจะมีเสียงแก๊ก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 เบาๆนะครับ ไม่รู้ในกล้องจะได้ยินไหมนะครับ ได้ยินใช่ไหม แต่ไม่รู้ในกล้องได้ยินนะครับ ได้ยินไหมนะครับ อ่า
เหม็นอะ
เอาออก อ่ามาดูนี่มันจะเป็นโอลิง
ทำไมมันชิวจัง
ตัวนี้นะครับผม อยู่ตรงนี้ เห็นไหม มันมืดนะครับ
เออ
นี่นี่โอลิงตัวนี้อยู่ตรงนี้
อืม
มันจะเป็นโอลิงที่ว่า กันพลาสติกตัวนี้นะครับ มากระแทกกับพลาสติกตัวนี้ พอมันกระแทกกันตอนหมุนมันก็จะเลยเกิดเสียงแง็ดแก๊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 ดเหมือนเสียงกระแทกนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโอลิงตัวนี้ด้วยนะครับ ก็ หาเทียบเบอร์เอา นะครับ ว่าจะตรงกับเบอร์ไหนนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป อ่านี่นะครับ อ่านี่เท่ากันนะครับผม ก็ใส่เข้าไปนะครับ แผนที่ของเดิมนี่นะครับผม อ่าคราวนี้เราจะมาใส่ ดูว่าไอเสียงดังเมื่อตะกี้มันหายไหม ปั๊บอืมฟังเสียงดูนะครับ เอายังไม่ได้เสียบปลั๊กนะ ตลกละช่าง เห็นไหมครับเสียงเบาขึ้นนิ่มขึ้นนะครับ อ่าลองเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์ห้า
เหม็นอะ ไม่เหม็นนะ
อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับผมนี่เลย จบ